เผยภาพนางเอกดังใส่ชุดดำออกงาน ท่ามกลางข่าวลือซุ่มเลิกแฟนหนุ่ม ภาพถ่ายจากแฟนคลับช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นางเอกสาวกวนเสี่ยวถง ได้เดินทางไปร่วมงานกิจกรรมงานหนึ่งที่มาเก๊า ด้านชาวเน็ตบอกว่าเวลาเธอยืนเทียบกับผู้คนทั่วไปตามท้องถนนแล้ว เธอจะสูงโดดเด่นมากๆ และช่วง สองสาม วันมานี้ ข่าวลือหนาหูว่าเธอกับแฟนหนุ่มรุ่นพี่ลู่ฮั่นที่คบกันมานานหลายปี เลิกกันแล้ว แต่ข่าวเลิกกันครั้งนี้ไม่น่าเชื่อถือ เพราะว่าตอนคบกันก็ประกาศออกสื่อกันตรงๆ แล้วทำไมเวลาเลิกกันทั้งคู่จึงไม่กล้าเปิดประกาศให้โลกชาวโลกรู้ ในเมื่อลู่ฮั่นยังไม่ออกมาพูดว่าเลิกกับน้องแล้ว แฟนคลับก็วางใจว่าพวกเขายังคบกันไปจนถึงวันจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์